เสือสมิงแห่งชายแดน อาจารย์เต่า อดีตนักโบราณคดี ที่ผันตัวมาเป็นนักสำรวจอิสระ ในช่วงปีสองปีมานี้ ข่าวลือเกี่ยวกับสมบัติเก่าแก่ ในถ้ำชายแดนตราดใกล้เขมร เริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆ ว่ากันว่า มันคือของที่ตกค้างจากสงครามเก่าหลายร้อยปี และมีบางสิ่งบางอย่าง ที่เฝ้าสมบัตินั้นอยู่ ข้าคิดว่า ถึงเวลาแล้ว ที่ต้องกลับเข้าสู่ป่าอีกครั้ง ปลายเดือนเมษายน ฤดูร้อนที่ร้อนระอุ พวกเรานัดรวมพลกันที่บ้านห้วยแร้งอำเภอเมืองตราด ลูกหาบและชาวบ้านที่รู้จักทางป่า และถ้ำแถวนั้นดีที่สุด ก็ถูกรวบรวมไว้เรียบร้อย อาจารย์เต่าพร้อมกับทีมสำรวจอีกสองคน มีหมอพบ นักพฤกษศาสตร์จากมหาวิทยาลัย และเจนวน นักปีนเขามือเก๋า ลูกหาบห้าคนที่ร่วมเดินทางคือ ลุงลอยคนเก่าคนแก่ของบ้านท่าเส้น แป๊ะหินชาวจีนแคะที่อยู่มานานในตราด จามั่นทหารเกษียณที่เคยลาดตระเวนแถบชายแดน บังรุษชายมุสลิมจากคลองใหญ่ และไอ้ปืนหนุ่มเงียบๆที่โตมากับป่า พวกเราทั้งหมดเจ็ดชีวิต ออกเดินทางจากตัวเมือง มุ่งหน้าไปยังตีนเขาบรรทัดที่ทอดตัวขวางพรมแดนไทยเขมร สามวันแรกของการเดินทางยังถือว่าง่าย แต่พอเข้าสู่เขตป่าช่องตะโกความรู้สึกเริ่มเปลี่ยนไป เสียงนกเงียบ ลมแปลก และกลิ่นสัตว์เน่าจางๆโชยมาในยามค่ำคืน ลุงลอยกับจ่ามั่น เริ่มกระซิบกันถึงเรื่องเสือสมิง อาจารย์เต่าลุงลอยเรียก ตรงนี้เมื่อก่อนมันมีข่าวว่า มีพรานหายไปหาศพไม่เจอ เหลือแต่รอยเลือดกับรอยกรงเล็บใหญ่ๆ จ่ามั่นเสริม ข้าลาดตระเวนแถวนี้เมื่อสามสิบปีก่อน เคยเจอเสียงคล้ายเสือ แต่พอมองไปกลับเป็นคนเดินสี่ขา อาจารย์เต่าเงียบ แต่ใจเริ่มขนลุก คืนวันที่สี่ พวกเรากางเต็นท์พักใต้ร่มไม้ใหญ่ ใกล้ลำห้วยที่น้ำไหลแรง เสียงฝีเท้าเบาๆ เหมือนคนเดินอยู่รอบค่าย บังรุดออกไปฉี่ แต่ไม่กลับมา เราตามหาอยู่นาน จนเจอรอยเท้าคนเปลือยเท้า และเลือดหยดเล็กๆ หายลับไปทางเนินเขา ไอ้ปืนหน้าเสีย มันพูดเบาๆ ของเขมร มันยังอยู่ พอรุ่งเช้า ไม่มีใครพูดถึงบังรุดอีก พวกเราห้าคนที่เหลือเดินต่อไปเงียบๆ จนในที่สุดก็ถึงหน้าถ้ำ ถ้ำแห่งนั้นอยู่กลางซอกหินสูง มีเถาวัลย์ปกคลุม และมีสัญลักษณ์โบราณที่คล้ายอักษรขอมเก่าจางๆ หมอพบรีบจด แต่เจ๊นวลห้ามไว้
เดี๋ยว
เดินเข้าไปเฉยๆไม่ได้นะ ลุงลอยสั่นหัว ต้องจุดธูปขอเจ้าป่าเจ้าเขา แล้วรอให้ลมพัดเข้าถ้าลมไม่เข้า แปลว่าเขาไม่อนุญาต เราเฝ้ารอลม แต่มันนิ่งสนิท ข้าลองลุกขึ้น เดินไปหยิบดินหน้าปากถ้ำเอามาโรยบนมือแล้วสูดกลิ่น มันมีบางอย่างไม่ถูกต้อง ลมหยุดนิ่ง เงียบผิดธรรมชาติ แล้วทันใดนั้น เสียงคำรามต่ำๆก็ดังมาจากหลังพุ่มไม้ พวกเราหันไปทันที และเห็นเงาดำใหญ่พุ่งผ่านสายตาเร็วเกินจะมองทัน เจ๊นวลร้อง นั่นมัน เสือ แต่จ่ามั่นตะโกนลั่น ไม่ใช่ มันเดินสองขา ยังไม่ทันได้ตั้งตัว ลุงลอยก็ถูกตะปบล้มลง เสียงร้องของเขากลืนหายไปกับเสียงคำราม ไอ้ปืนคว้าปืนลูกซองยิงเข้าไปในพุ่มไม้ แล้วทุกอย่างก็เงียบลง เหลือแค่เสียงหัวใจของพวกเราทั้งสี่ที่เต้นแรงจนแทบจะระเบิด ข้ารู้แล้วในตอนนั้นสิ่งที่เราเผชิญไม่ใช่แค่ตำนาน มันคือของจริง เช้าวันต่อมา ค่ายเล็กของพวกเรา เหลือเพียงเงาและเถ้าถ่าน ร่างของลุงลอยไม่พบแม้แต่เศษเสื้อผ้า อาจารย์เต่ากับหมอพบ เจนวน จ่ามั่น และไอ้ปืน ตัดสินใจเดินเข้าสู่ถ้ำ พวกเรารู้ว่า ไม่มีทางถอยกลับได้อีกแล้ว ภายในถ้ำมืดสนิท แสงไฟฉายที่ส่องไป พบผนังถ้ำที่มีลายแกะสลัก เป็นรูปร่างสัตว์ครึ่งคนครึ่งเสือ และสัญลักษณ์ของโบราณ ที่สื่อถึงผู้เฝ้าสมบัติ หมอพบแปลได้บางส่วน หากผู้ใดไม่บริสุทธิ์ จะถูกกลืนสู่เงา เสียงลมหายใจหนักๆ ดังก้องในความเงียบ เราลงลึกไปเรื่อยๆ จนถึงโถงกลางถ้ำ ที่นั่นมีแท่นหิน วางของโบราณหลากชิ้น ทั้งพระเครื่องเก่า ดาบทองขอม และพานทองคำที่ยังไม่ขึ้นสนิม แต่แล้ว เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังก้องมาจากทางเข้า ไอ้ปืนชักปืน จ่ามั่นเล็งไปทางเสียง เจนวนกระชับมีด หมอพบถอยหลังติดผนัง อาจารย์เต่าหยิบดาบทองขึ้นมา ไม่รู้เพราะอะไร มือไม่สั่นเลย เงาร่างหนึ่ง ปรากฏท่ามกลางควันบางๆ มันคือเสือดำตัวใหญ่ เดินด้วยขาหลัง ดวงตาแดงฉาน แต่เมื่อมันเข้ามาใกล้ รูปร่างของมัน ค่อยๆกลายเป็นชายแก่ ที่สวมหนังสัตว์ และใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผล ข้าคือผู้เฝ้าสมบัติ เสียงของมันต่ำและเย็นยะเยือก สมบัตินี้ไม่ใช่ของโลกภายนอก ใครก็ตามที่ละโมบ ต้องจ่ายด้วยวิญญาณ จ่ามั่นยิงก่อน แต่กระสุนไม่ระคายแม้แต่นิด มันพุ่งเข้าใส่ และตะปบเขาล้มลงทันที เลือดสาดกระเซ็นบนผนังถ้ำ ไอ้ปืนยิงตาม แต่เสือสมิงเคลื่อนไหวเร็วเกินไป ในพริบตาเดียว มันอยู่เบื้องหลังเขา และเสียงกระดูกหักก็ดังขึ้น อาจารย์เต่าเหลือบมองเจนวน เธอร้องตะโกน อาจารย์ ดาบนั่น ข้าชักดาบทองขึ้นสูง และก้าวไปขวางหน้าหมอพบ เจ้าสัตว์นรก ถ้านี่คือดาบของขอม ข้าจะใช้มันปลดปล่อยวิญญาณเจ้าจากคำสาป แสงบางอย่าง แวบผ่านคมดาบ เสือสมิงคำรามและพุ่งเข้าใส่ ดาบทองปะทะกรงเล็บ เสียงสะท้อนดังก้อง อาจารย์เต่าไม่รู้ว่าตัวเองต่อสู้ได้อย่างไร แรงของมันมหาศาล แต่เหมือนมีพลังจากดาบ ไหลเข้าสู่แขน สุดท้าย ข้าฟันเข้ากลางอกมัน ตรงตำแหน่งหัวใจ เสือสมิงทรุดตัวลง ใบหน้าค่อยๆกลับเป็นมนุษย์ ชายชราที่ดูเศร้าและอ่อนแรง ข้าเฝ้ามานาน เพื่อรอคนที่คู่ควร มันยื่นมือแตะดาบในมือข้า แล้วแหลกสลาย กลายเป็นผงเถ้าสีทอง ปลิวหายไปในถ้ำ จากคนเจ็ด เหลือแค่สาม ข้ากับหมอพบ และเจ้นวน ไม่แต่สมบัติแม้แต่ชิ้นเดียว เราออกจากถ้ำนั้นด้วยมือเปล่า แต่ใจเต็มไปด้วยเรื่องเล่า ที่ไม่มีใครเชื่อ หลายปีผ่านไป ข่าวเรื่องเสือสมิงชายแดน ค่อยๆเงียบหายไป แต่ทุกค่ำคืน เมื่อข้าหลับตาลง เสียงคำรามของมันยังคงก้องในใจ และข้ารู้ดีว่า ที่ป่าช่องตะโก ยังมีเงาแห่งคำสาป รอคนต่อไปเสมอ หลายปีผ่านไป หลังเหตุการณ์ในถ้ำชายแดนนั้น ข้ากลับมาใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบ ในบ้านไม้เก่าริมคลองช้างทูล แต่บางครั้ง ในยามค่ำ เมื่อสายลมพัดต้องพุ่มไม้ เสียงคำรามเบาๆ ก็ดังขึ้นอีกครั้งในหูข้า วันหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินทางมาหาข้า เขาชื่อว่าขุนพล ลูกครึ่งไทยเขมร ดวงตาคมกริบ น้ำเสียงหนักแน่น เขามาพร้อมแผนที่เก่า ที่เขาได้มาจากปู่ของเขา ซึ่งเคยเป็นนายพราน ในเขตปราสาทพระวิหาร อาจารย์เต่าเขาเอ่ย ผมได้ยินเรื่องของท่าน เรื่องเสือสมิง และดาบทองนั่นยังไม่หายไป มันกลับมาในความฝันผม ข้าลังเลอยู่พักหนึ่ง แต่ในใจก็รู้ดีว่า บางอย่างยังไม่จบจริงๆ เจ๊นวลเสียชีวิตเมื่อปีก่อน หมอพบไปเรียนต่อจนเป็นศาสตราจารย์ เหลือแต่ข้า กับเงาในอดีตที่ยังตามหลอก ข้าตัดสินใจ ออกเดินทางกับขุนพล แต่ครั้งนี้ไม่ได้ไปที่ถ้ำเดิม หากแต่ไปยังถ้ำเงาแดง ซึ่งอยู่ลึกกว่า ข้างพรมแดนบ้านช่องอานันต์ ใกล้แนวเขมรที่ยังไม่มีแผนที่ครอบคลุม ลูกหาบครั้งนี้มีเพียงสามคน แม่แป้นหญิงแก่จากบ้านบ่อไร่ผู้มีญาณฝัน ไอ้หมึกหนุ่มวัยรุ่นใจกล้าที่เคยฝันเห็นเสือ และพี่เยี่ยมนายพรานเงียบๆจากบ้านแหลมกลัด เราทั้งห้าคนเดินทางผ่านด่านร้าง และลุยเข้าไปในแนวป่าที่คนไม่ย่างกราย กลางคืนหนึ่ง พวกเราหยุดพักที่ซากวิหารเก่า แม่แป้นจุดเทียนและขีดเส้นบนดิน เธอบอกว่า มีบางอย่างกำลังรอพวกเราอยู่ แต่ไม่ใช่เพื่อฆ่า เพื่อเลือก ขุนพลถามข้า ท่านเชื่อเรื่องเสือสมิงจริงๆใช่ไหม ข้าตอบว่า ข้าไม่เพียงแต่เชื่อ ข้าเคยมองมันในตา และเห็นความเศร้าในนั้น รุ่งเช้า เราพบประตูถ้ำที่ไม่มีใครเคยจดบันทึก เต็มไปด้วยเถาวัลย์สีดำ และสัญลักษณ์ขอมที่ส่องแสงอ่อนๆ ขุนพลก้าวไปแตะ แล้วพูดว่า มันเปิดด้วยเลือดของผู้ถูกเลือก ทุกคนตกใจ แต่ขุนพลหยิบมีดเล็ก กรีดฝ่ามือตัวเอง และแตะเลือดลงบนหินตรงกลาง ถ้ำสั่นสะเทือน และประตูก็เปิดออกช้าๆ ภายในถ้ำเงาแดง ไม่มีสมบัติ ไม่มีดาบทอง มีเพียงแท่นหินว่างเปล่า และเงาดำที่กำลังรอ เสียงหนึ่งดังขึ้น แต่ไม่ได้มาจากลำคอ มันดังก้องในหัวของพวกเราทุกคน ผู้เฝ้าตื่นขึ้นอีกครั้ง เจ้าคือเลือดที่รอคอย เจ้าจะรับภาระ หรือจะปล่อยคำสาปดำรงต่อไป ขุนพลหลับตา ยืนนิ่ง แล้วเขาก็พยักหน้า แท่นหินเรืองแสง และเงาดำนั้น ค่อยๆซึมเข้าไปในร่างของขุนพล ร่างเขาสั่น แต่ไม่ร้องแม้แต่เสียงเดียว จนแสงจางลง และเขาก็ยืนอยู่นิ่งๆ ข้าเดินไปหาเขา ถามว่า เจ้าทำอะไรลงไป ขุนพลตอบเบาๆ ผมคือผู้เฝ้าใหม่ เรากลับออกมาจากถ้ำนั้น ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย แต่ทุกปี ในวันที่ลมจากเขมรพัดแรง ข้าจะเห็นเงาเสือ เดินเคียงข้างคน บนสันเขาบรรทัด มันไม่ได้เป็นศัตรูอีกต่อไป แต่คือ ผู้เฝ้า ที่ป่าได้เลือกใหม่ และเรื่องราวก็ได้ดำเนินมาจนจบสิ้นแล้วพบกันคลิปหน้านะครับ